ไม่ให้ไม่ให้รากช็อก
ครับ
ถ้าเกิดว่าคิดว่าโอ้ทุเรียนนี่หนาวเป็นรถเป็นรถสายๆ อันนั้นก็คือทุเรียนคุณเสียหายแล้วครับ มันเสียหายไปแล้ว ไม่ทันแล้ว มันเย็นไปแล้วช็อกไปแล้ว
ครับ
ต้องลดอีตอนที่มันยังยังเย็นแล้วเยือกอ่ะแล้วเอาน้ำอุ่นนะมาลดให้มัน น้ำในบ่อมันจะอุ่นกว่า
ครับ ครับ
อุ่นกว่าอากาศข้างบนนี่ไง นี่ครับเทคนิคของผมแค่เล็กๆน้อยๆอ่ะเดี๋ยวดูอีตอนที่ต้นต้นที่แตกแล้วถ้า
พี่ศักดิ์ผมถามหน่อยหนาวแล้วทำไมมันถึงแตกยอด
มันก็ธรรมดาถ้าหนาวเนี่ยมันก็จะหยุดหยุดเดินนะฮะแต่ถ้าหาก
ครับใช่ปกติมันจะหยุดเดิน
แต่ถ้าหากสมมติเอาว่า สมมติเอาว่า มันเย็นใช่ไหมฮะมันเย็นแล้วเรามีน้ำค้างด้วย
ครับ อืม
รดน้ำดึกๆหน่อย รดน้ำดึกๆเลยรดน้ำให้ดึกๆแล้วก็ แล้วก็ใส่ใส่ปุ๋ยปกติฮะทำมาเขาเริ่มเดินยอดอย่างนี้มานะฮะเริ่มเดินยอดแบบนี้ ใส่สิบห้าสูตรเสมออย่างเดียว
อืม
เพราะว่าสิบห้าสูตรเสมอเนี่ยเขาจะทำให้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 เดินแล้วให้สวย แล้วก็แต่ว่าไอ้ที่มันเดินออกมาแล้วเนี่ยคือผมได้ใส่สิบห้าศูนย์อ่ะมันลากเดินออกไปแล้วไง
ครับ
เนี่ยก็ดูแค่ดูฮะเนี่ยผมก็กองดินเนี่ยก็ไอ้ชุดที่น้ำท่วมนะเนี่ยเนี่ย น้ำน้ำท่วมที่ไหนน้ำตายไหน <laughs> น้ำท่วมเนี่ย เนี่ยน้ำท่วมมันแห้งหมดแล้วผมกักเอาน้ำไปเฉยเอาใช้เฉย เดี๋ยวมันก็ลงบ่อนู่นลงสระไปนู่นนะ เนี่ยฮะที่แตกยอดนี่คือว่า หนาวหนาวเนี่ยหนาวมากนะตอนนี้หนาวมากสิบสี่องศาผมดูแล้วเมื่อเช้านี้ สิบสี่แล้วสิบสามสิบสี่องศาแล้ว
ครับ
หนาวถือว่าหนาวบ้านเราเนี่ยตอนนี้เริ่มหนาวมากแต่ทำไมเดินยอด ก็เราเราลดน้ำตอนดึกๆหน่อยเพื่อว่าจะให้น้ำไปละลาย ไปละลายละลายละลายไอ้ไอ้น้ำค้างที่มันเกาะใบอ่ะพอมันดูดพอลดน้ำไปเยอะแล้วน้ำจะดูดขึ้นมาดูดขึ้นมาลำต้นแล้วมันจะนาคายไปคายไปแล้วเราเช้ามามันก็แห้ง
ครับ
พอแห้งยอดมันอยากจะเดิน
ครับ
พอมันเดินเราก็เสริมอ่านี่มันเริ่มเดินเราเสริมปุ๋ยด้วยตัวอะไรเข้าไป ฮะ ก็ก็มีประมาณนี้แล้วน้ำเนี่ยเราต้องดูให้ดีฮะน้ำถ้าเกิดน้ำหมุนช่วงที่ผ่านมาผมใช้น้ำหมุนมันมันหมุนออกหนีหมดใช่ไหม
ครับ ครับ
ผมไม่เอาแล้วผมใช้หัวเงาสองหัวเปลี่ยนใหม่
อ๋อครับ
วิ่งใส่ก็หาต้นเลยแล้วประหยัดด้วยน้ำไม่ต้องไปไหนอยู่แค่นี้ก่อน น้ำให้อยู่แค่ต้นนี้ก่อนเนี่ยได้น้ำได้ปุ๋ยได้ยาพ่นเมื่อเมื่อวานตอนเช้าพ่นยาไปแล้วพ่นฮอร์โมนไปแล้ว ประมาณนี้ครับเนี่ยดูสิใครบอกว่าใครบอกว่าทำไม่ได้ เนี่ย เอ่อหกเดือน
ครับ
หกเดือนเนี่ยหกเดือนเนี่ยผมซื้อต้นนิดเดียวต้นเล็กนิดเดียวต้นขนาดนี้ขนาดกิ่งมันเนี่ยฮะปลูก ก็มาแล้วเนี่ยมาต้นมากมาหมดเห็นปะ
ครับ
มาหมดเนี่ยไอ้ต้นนั้นก็เริ่มแตกเนี่ยเนี่ยดาบเนี่ยต้นตอนนั้นเล็กนิดก็เราดูแลเนี่ยน้ำท่าอย่าให้ขาด น้ำอย่าให้ขาด น้ำเนี่ยสำคัญเนี่ยอันนี้เพตลาดแล้วเนี่ยเห็นไหม
โอ้ครับ
อันนี้เป็นใบเพสลาดแล้วไอ้ก่อนจะแตกก็ต้นนิดเดียว ต้นเล็กๆเนี่ยเล็กพอมันแตกมาได้ใบหนึ่งมันก็ใหญ่เลยใครเขาผ่านไปผ่านมาก็บอกอ้าว โรงเรียนพิศักดิ์ทำไมเป็นทรงพุ่มเร็วจังเลย ก็ขอให้เขาแตกมาเถอะแตกมาแล้วเก็บใบนี้ให้อยู่ ใบที่แตกมาใหม่เนี่ยเก็บให้อยู่หนึ่งแมลง สองขยายใบเขา อ่าใส่ฮอร์โมนที่ขยายให้ใบเขาใหญ่ขึ้น แล้วก็ให้ให้เขาแข็งแรงสมบูรณ์ พอใบพี่อย่างเงี้ยแข็งแรงปุ๊บ ต่อไปใบพี่เนี่ยเลี้ยงน้อง เวลาเวลาจะเลี้ยงน้องเวลาจะให้ออกยอดใหม่มันก็สวยฮะก็สวยไปเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักเดียวก็จะเป็นสวน เป็นสวนที่ใหญ่ เป็นสวนที่มันที่ได้ต้นไม้ใหญ่ๆ
อืม
เนี่ยผมทำมาตั้งแต่ ตั้งแต่ปลูกเล็ก ๆ อย่างนี้ แล้วก็ไปเป็นสาวแบบนู้น แล้วก็ไปมีลูกแบบนู้น
ครับ
นะ อ้าวงานก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์วิรัต สาลีลำนะครับ อยู่ที่บึงกาฬ ครับท่าดอกคำอ่าท่าดอกคำนะครับ แกอยู่แกอยู่โน่นนะฮะแกก็เป็นคนแรกที่บอกผม เรื่องทุเรียนเนี่ยที่ผมจะรู้ ผมจะรู้จักทุเรียน หรือรู้จักแนวทางทุเรียน หรือจะทำขั้นตอนขึ้นมาเนี่ย ท่านอาจารย์วิรัตเนี่ยครับเป็นคนที่คอยบอกอยู่ตลอดเวลา